นึกว่า
ตึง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 อยากเต้นใช่ไหม
อารมณ์ลุไล่คู่มืออยู่
นี่อารมณ์จังไหนพ่อ
ตึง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 
ไปน้ำนี่อ้ายว่ามันคนก็บ่ได้โยมกันเขา
อารมณ์อารมณ์ฉุนเฉียวบ่พ่อ
สูญเสียวมันฮ้อน
ตึงตึง
สองสามมื้อแล้วนี่
ตึงตึงตึง
เปิดไฟเดียวรถก็บ่ได้
ตึง
แตก
เป็นหยัง
แตกนั่นอ้ายโยมกัดเขาโอ้
น้องสายฟ้า
จุจุ
คนสวย
มันจะผิดลิขสิทธิ์ลูกแป๊บหนึงเสียงลูกกันแป๊บหนึงลูก
พี่สาวมาปิดก็
ฝ่าวเด้อ
นี่นะครับสายฟ้า
เสียง
จับได้ตัวแรกนะครับเลขสองนะครับ
เอาจับเราบ่เดี๋ยวนี้
จับได้ย่างมาจับเอง เดินมาจับเองเลย วางจานลงตัวแรก
ไม่ทันเลยนะคะ
เออไม่ทัน
ท่านผู้ชม
ข้าตะเก้าเราสิย่างมาจับเอง
ไม่รอ FC เลย FC จะเห็น
เนอะ วางจานลงหรือย่างมาลดวางยานนี่
ตัว FC ไม่ทันนะนี่ รอก่อนนะสายฟ้านะ
เหลือตัวอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัว
FC ไม่ทันนะ ไม่ได้กินขนมนะ
หนึ่ง
จ้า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 เอ้ย
สายฟ้าจ๋า
คือเฉยแต่เนาะ
ฮะ
บ่เสยเปิ้นบ่เสยเด้อ
สวยรออยู่รออยู่สายฟ้ารออยู่
ดูเขาดูกล้องอ่ะ
เนี่ยสายฟ้านะครับ ตัวแรกนะครับอ่างวดประจำวันที่ 22 มีนาคม 2567 หวยลาวนะครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ
สายฟ้าจับไปแล้วนะครับ ได้เลข 2 นะครับ พอวางจานลงสายฟ้าเดินเข้าใส่จานเลยนะครับผม
จับให้เลย
จับให้เลยครับ ถ้าคู่มือที่โบแลนใส่จานนะครับเนาะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ สายฟ้ากำลังรออยู่ สายฟ้าจะจับให้อยู่ใช่ไหมจับให้ FC อยู่ใช่ไหม
จ้ะเออจ้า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 
นี่นะครับผม
ลงไปเลยอืมแล้วแล้วผ่าน
นี่
อ่ะใจเย็นๆนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะไลฟ์สดก่อน เพราะว่า FC เพิ่นก็รอคอยเนาะค่ะเนาะไลฟ์สดย่านเพิ่นบ่ทันนะพ่อถ้าบ่ทันบ่มีคนเบิ่งเพิ่นสิบ่ได้ค่าขนมให้น้องเธอคนเบิ่งเขามีน้ำใจให้เนาะค่ะเนาะอ่ะว่าไงคะ
เออมึงนอนอยู่มือนั่นเด้อ
น้องตกใจอย่าบอกดัง
ไม่ นอนไม่นอน
จ๋า
ว่ากันเว้าดูหลายสิบาดอะเนาะหายเฮาเด้อ
เราคน
ถามมาอะไรคะ
หาย
ถามก่อนลูก
คุณแม่แดงเป็นคนถามดีกว่า เดี๋ยวเราถามน้องจะรำคาญเราเนาะแม่
จ้ะ
น่ะ
แก
คุยคุยกับแม่แดงนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีจ้า
น้องสายฟ้า
สวัสดีจ้าตึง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 
มันมักเต้น
ตึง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 
อ่ะมันเต้นอารมณ์ดีสักวัน
เอออารมณ์เพิ่นดี อารมณ์เพิ่นดีตึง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 
น้องน่ารัก
ตึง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 
น้องมักเต้นเนาะแม่เนาะ
ตึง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 
ชอบเต้นนะคะ เนาะโอ้มักเต้นอีหลีตัวนี้พี่น้อง อ่าใครเข้ามารอนะคะอ่ะ
อยากเต้น
โชว์ลีลาให้ FC เบิ่งซะก่อนแล้วจังอันเอาเลขให้ก็ได้จ้ะ แล้วแต่เพิ่นดอกเพิ่นสิจับยามใดก็ได้เฮารอเฮารอได้อยู่ดอกท่านอยู่
เออได้อยู่
เราแบบว่า
ท่านเลขเลขเล่าออก
ใช่ใช่มันไม่ใช่ฮานอยนะคะถ้าเป็น
กี่ทุ่มนะพี่ตังเลขลาวออก
สองทุ่มกว่าค่ะ
สองทุ่มครึ่งหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะสอง
เลขลาวออก
ทุ่มสิบอืมสองทุ่มครึ่งอ่ะ
มาลงมา
อ่ารอก่อนนะคะเออ FC ใครที่เข้ามาก็ให้รอก่อนเนาะตอนนี้น้องยัง
เมื่อยไปส่งเขามาใหม่
น้องเศร้าเมอย
อารมณ์เพิ่นบ่จักดีปานใด
อารมณ์บ่ดี
สองสาม
อ่ะ
เปลี่ยนไปเลยสองสาม
คุณพ่อรู้ใจ นั่นอย่าเบาดูว่าจะนะ
เออพ่อเบา
พ่อ
พ่อเบา
ว่า
ยังมาเฮ้ย
นี่จะให้ก็ให้
จะเอาตัวไหนคะ
โอ้
นี่
จับเร็วแท้เนาะซาแตะเกาบ่ได้บ่ได้บอกกันนั่นเฮานี่
ๆแม่เปิดได้แม่
เอ้าแม่เปิดไปเลย
พอเปิดไปเด็กสองเลยครับเมื่อกี้
ที่แรกเปิดตัวไหนแม่
ได้เลข
ตัวไหน
สอง
ได้เลขสองค่ะ
อันนี้
เลขห้า
เลขห้านะครับผมตัวที่สองได้เลขห้านะครับเบิ่งเอาเด้อครับ
เลข ห้านะคะ
อันนี้จะเป็นตัวที่สองนะคะท่านผู้ชม
ตัวที่ สองนะครับได้เลขห้านะครับผม
เอาจากตัวเนาะเหมือนเอาสี่ตัวเลยวะ
เลขเล่ากับสี่ตัวตัว แม่นบ่แม่นะคะ แม่กับบ่รู้คือกันแม่บ่ได้ซื้อเลขเล่าเอาสี่ตัวบ่ได้เล่าเนาะ
ให้เพิ่นพักสักก่อนนะครับเนาะ
เนาะ
ให้เพิ่นพัก
พักซะก่อน
เย็นๆสักก่อน
แล้วแล้วแต่เพิ่นอารมณ์ดี ตัวแรกเลขอะไรคะแม่
เลขสองค่ะ
ตัวที่สอง
เลขห้า
อ่า ได้แล้วสองตัวนะคะเดี๋ยวรอ
น้องจะจับเลยไหมคะ
รออีกนะคะ เลขราวสี่ตัวเนาะ
จับเลยไหมคะให้แม่ก่อนลูกเลขเราสี่ตัวนะคะ
เดี๋ยวให้
อย่าเฝ้าเร่งเพิ่นแม่ให้เพิ่นเศร้าเมอยก่อน
เต้นก่อนตึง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 
อ๋อ FC
ไม่เอาไม่เอา เต้นก่อนเต้นจุ๊ย
คุณอันดานะครับได้สองห้านะครับ
ตึงตึงตึง
ได้สองกับห้าสองตัวนะครับ
ตึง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 
บ่ใจฮ้อนดอกแม่ให้เพิ่นอารมณ์ดีจังให้เพิ่นจับ
ได้สองกับห้านะครับ
นะคะ เราไม่ใจร้อนนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกนานอยู่นะคะ
ขออีกนะคะ ขออีกนะคะ ขอหน่อยค่ะสายฟ้าแม่ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อย ลูกขอหน่อยจ้ะจ้ะตัวถูกถูกๆลูก เอาก่อนเต้นก่อน ตึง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 ยังไม่พอเหรอ
เต้น
มักเต้น
ตึง
เต้นแตะกอนคอยจับให้
โอ้เพิ่นอยากเต้นเนาะ
ตึงตึง
เพิ่นก็อยากอารมณ์ดีอยู่เด้พี่น้อง
ตึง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  ตึงตึงตึง
กระตาหักเถอะท่านผู้ชม
เอ๊ะ
เอาสามตัวพอนะครับ
ฮะ
อะลูกอะ
เอาสามตัว
อะขอก่อนค่ะ
ให้ตัดสามตัวก็พอ
อย่าเพิ่งไปนะคะ ขอก่อนขอก่อน แม่ขอก่อนลูกอะอีกหนึ่งตัว
หรือว่าจะให้แค่นี้
เออเออพ่อ พ่อให้พ่อจับ อะ
อะไรเห็นบ่
อะตึงๆแม่
เต้นก่อน
เต้นหน่อยแม่
ตึงตึงตึง
ตึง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 
ใจดีๆค่อยเอาลูก
ให้เต้นให้ให้เพิ่นอารมณ์ดีสักคนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เอาข้าวมาลูก
คาบแล้ว
นี่ได้สามตัวแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ให้เพิ่น
เอาคาบไม่ปล่อยด้วย
โอ้ย
เอามานั่นลนแล้ว
อยู่ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังคุณพ่อยังไม่ได้ลนพ่ออ่าลนแล้ว
นี่ตัวที่สามนะครับ
ตัวที่สามนะคะ
เอาสามตัวพอเนาะ
สามตัว
เอาสามตัวพอ
เดี๋ยวถาม FC ก่อนก็ได้ อันนี้เลขเก้านะคะท่านผู้ชม
สองห้าเก้านะครับผมสองห้าเก้านะครับ
ค่ะ
เลขของสายฟ้านะครับให้สองห้าเก้านะครับผม
เลขสวยเนาะ
เลขสวยครับสองห้าเก้างวดประจำวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ หวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ 259 นะครับ ที่น้องสายฟ้าให้นะครับผม
อ่ะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ วันนี้นะคะน้องสายฟ้านำโชคนะคะ ให้กับ FC ทุกท่านแล้วนะคะ 259 นะคะท่านผู้ชม
มาขอบคุณก่อนค่ะ ขอบคุณก่อนค่ะ
เอาไปเลยบ่ตา
สายฟ้า
เออคุณน่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตีปีเจ้าสันเดี๋ยวจะไปเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
สายฟ้าขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ FC เอ่อชมความน่ารักของน้องก่อนนะคะ
เต้นก่อนเต้นก่อนอะตึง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 โอ้ยบอยหัว
เอาเอาบ่
ไม่พ่อเขา
เป็นจะได้ก็แม่บ่ให้หัวบ่
เออพ่อ
เว้าก็บ่ให้เว้าเว้านำคน
โอ้
คุยนำคนก็บ่
ห่วงมาก่อน
บ่เป็นจังซั่นบ่พ่อ
สามสี่มื้อมา
สายฟ้าสายฟ้า ขอบคุณก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อารมณ์ฉุนเฉียวอะครับ
ขอบคุณค่ะ
อารมณ์ฉุนเฉียวสอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณก่อนค่ะเร็วๆค่ะ สายฟ้า ขอบคุณก่อน
อ่อนพ่ออ่อนพ่อ
เออ
แปลกออกคันมันเป็นสัตว์ใหญ่มันสิขาคนในใจมัน
โอ้เพิ่นเพิ่นเครียดเพิ่น
ตระกูลเสือบ่
พ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นเครียดบ่อันนั้น
อัน
ศูนย์บอก
หยุ่ม
พ่อเพิ่นเว้า
คันมันบ่พอใจอย่างนั้น
ครับ
เพิ่นสิบ่ให้หัวบ่ให้เว้าเลยอืม
เอา
ไม่ให้บอกกับผู้ใด
โอ้บ่ให้เว้า
ให้บอกกับเพิ่นผู้เดียว
อืม
อืม
แก้ว
นั่นหายพ่อ
สายฟ้า สายฟ้า
บอกมันคนนี่ทั้งกัด
ขอบคุณก่อนค่ะ
เป็นบ้ารู้เรื่องนี้
รู้เรื่องนะพ่อเนาะ
ขอบคุณก่อนอย่าคือคนมานั้นก็ยังเลย
คือคนมาเกิดบ่แม่
เกิดมา
อืม
เข่าอันนั้นเพิ่น
ยามสิบ่อยเว้าก็บ่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งไปลูกขอบคุณก่อน
น้องสายฟ้าจับให้แล้วนะครับสองห้าเก้านะครับไอ้ตาบินวินนั่นด้วยครับเด้อ
ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
อ่ะถูกพยักหน้าหน่อยครับ
พยักหน้าหน่อยค่ะ ถูกไหมคะหวยลาวหวยลาวค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าเซ็ตฉันเพิ่นอยากเซ็ตฉันเพิ่นเซ็ตมีอยากสำคัญอยู่ดิ
เดี๋ยวจะติดตัดวินวินเลยสองตัว
เอ้า ไปแซ่ละวันนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้หาคุณแม่ แม่หันหน้ามาแม่
เราจะคุยกับคุณพ่อว่าแต่
แม่หันมาจากหน่อยนะจ้ะอ่าโอเค
ตึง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 
เออเขียดพอมาหาแม่ตัว
มาทับ
ใส่กล้องลูก
สามเทื่อสี่เทื่อ
บอกครับ
อ่ะลูกขอบคุณก่อนค่ะ
เฮ็ดไหนสินี่
ครับ
อ๋อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ลงสี
ขอบคุณก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ยุ้มเขาบ่พ่อ
ตึงตึง
ยุง
ตึงตึง
ป้า
ตึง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 
เขาไปซื้อห้าหมู่บ้านอยู่เรื่องหมู่
ตึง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 
บางคนนี่ย่านแล้วเนาะต้องเอาผามานำบอก
เจ้ามาบ่เฮ็ดให้
นอกแปลกบ่จ้ะวะ
ธรรมดาก็พื้นมา
แสดงว่า
เปิดประตูใส่ลูก
คือคือสตา
ซึกสโลกกันเนาะ
ซื้อสโลกเดียว
เมื่อเช้านี่โอ้ยนั่งตีมาเมื่อวานนี่เต้นใส่เต้นใส่
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วพี่น้อง
ให้แล้วก็ไป
ให้ตัวเลขแล้วก็ไปเอาเอาเลขมาเบิ่งกับดูบานนี่อ่ะให้คุณพ่อโซ่เนี่ยให้คุณพ่อถือ
ว่างๆอันนี้ก็ได้
บ่ให้เราถือเขาจะได้จำได้เนาะ
ขึ้น
ให้พ่อนั่งอืมพระเจ้าก็จะได้ว่าเออเป็นตัวเลขของอันน้องสายฟ้าเป็นนกของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อสิงห์นะคะท่านผู้ชม
สิง่ายๆขึ้นจากเน็ตเอ
เออโอเคพ่อจ๋า
นะครับอันนี้
ชัดเจนนะคะ
ไปในทางไหลสดนะครับ
อ่ะก็จะตามนี้นะพ่อเนาะอ่ะใครเข้ามานะคะที่ติดตาม
ตัวแรกน้องสายฟ้าจับให้เลขสองตัวที่สอง
ตัวเลขลาวนะคะ
ห้า ตัวที่สามเลขเก้าให้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อสองห้าห้าสองสองเก้าเก้าสองและห้าเก้าเก้าห้านะครับสำหรับรัฐบาลลาววันนี้นะครับตำลาวอย่างนี้นะครับเด้อยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ท่านผู้ชม อ่ะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะกับให้กับทางเพจทางช่องของเราเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะท่านผู้ชม
ต้นไหนมาจังหวัดตำลาวเนี่ย
หมดแล้วก็บ่เคยจับ
เอางวดแรก
งวด
คุณพ่อไม่รู้จักลาวเลยเนาะ คุณพ่อเพิ่น
เลข
ครับ
บ่ฮู้
เลข
ลาว
หรือว่า
เด้
ลาวถูกตอนแปด
พอครับ
ถูกแปดส
สาม
เอ
าม
อ๋
อแน่ผมก็ว่า
แปด
อ
ได้ยินข่าวอยู่
สาม
แปดสามก็น้องมี่มาเอาไง
ใช่มาเอา
ค่ะ
เนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ไม่เล่นลาว
แล้วก็พวก แถวข้างบ้านก็ถูกกันหมดเลยบ้านโคกกว้าง
เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยรู้
แปดสาม
อะ
เลขลาวเนาะ
ครับ
ผู้ใดเบิ่งไล่ก็ให้ถือเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ
นะคะ
ค่ะ
สองห้าเก้าให้น้องจับให้สามตัวนะครับ
สองห้าเก้าเฮงเฮงปังปังรวยๆเด้อพี่น้องอีหยังแม่อันนี้บอกพ่อโอบเพิ่น
อ่ะ
พระอบเพิ่น
นะคะพี่น้อง
น้องสายฝาเพิ่นก็ไปนอน
ค่ะ
ฮะปิดแล้วบานนี้
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ปิด
อ่ะขอให้โชคดี
ปิดพระอบเพิ่น
เรียบร้อยนะคะ
มีโชคลาภกันทุกคนเด้อ
เลยค่ะ
ขอให้โชคโชคมันหมานขอบคุณครับคุณ
ค่ะ
ค่
พ่อคุณแม่นะ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
คุณแม่ค่ะ
ขอบคุณครับขอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ให้ถูกเด้อครับผ
คุณแม่แดง
ะ
ม
คุณพ่อสิงห์นะครับ
ค่ะ จ้ะ
คุณแม่แดงคุณพ่อสิงห์นะคะ
อ่ะ
ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภใครโชคดีมีโชคลาภแล้วก็อยากซื้อ
แต่ว่าน้องสายฟ้าเขาหุ้มที่วี่เขามองนอนแล้ว
เออ
เอ่อ
เอาให้แล้วไปเลยอะ
ขนมหรือว่าอาหารให้น้องก็ได้นะคะ
ครับ
มาเว้นกับเขาเนาะ
ครับ
เออ
อื
เอาให้แล้วก็ไปเลยอีหลีตอนนั้นก็ได้
ม ทุกครั้งเนาะ
แปลกคือกัน
แต่มื้อเช้านี่น้องแรงวาน
ทุเจ้าเมื่อนี่ก็ออกมา
แรง
ไป
บ่
วานนี่คือมื้อเช้านี่น้อง
นอนง่ายแล้วเบิ่ง
ครับ
เพิ่นไล่เอาเด้
ออกมาบื้นทุเจ้าเมื่อ
ตาย
กาไล่
ออกมามาเล่นนอนเพื่อ
น่ะเห็นบ่มามาแอบเบิ่งอยู่เด้
ค่ะ
ก็ยังสิซ่องอยู่เอาซ่องอยู่
มาแอบเบิ่งเฮาได้มาจอบเบิ่งเฮาอีกได้
จอบ
โอ
เจ้าเมื่อนี่ก็ออกมานี่ก็มันมันสินอนง่ายก็นอนปะมันพุ่นแหล้ว
้ บ่
อ่าแม่นบ่พ่อ
จะนอนปะ
เพิ่นตกใจเนาะคนมาหลาย
เอา FC เลยสุดเบิ่งอีพ่อเนาะ
มาตกใจข่อยบ่แม่นบัดมาเล่นน้ำอยู่บัด
ครับ ผัดมาเล่นน้ำอยู่
ข่อยมาเล่นน้ำอยู่
แต่อย่าลืมนะครับเออรัฐบาลไทยนะครับน้องสายฝาดจับให้เป็นตัวเลขหกหนึ่งนะครับ
เลขอะไรคะ
แม่ได้เนาะแม่เนาะหก
จ้ะ
คุณพ่อตัวแรกเป็นเลขหกตัวที่สองเป็นเลขหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหกหกหนึ่งให้ไปกลับด้วยครับเด้ออาจจะกันไว้ก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยวนะครับ
อันนี้จะเป็นลาวนะคะท่านผู้ชม
สำหรับแนวทางสองตัวแต่แม่จะให้สามตัวอยู่แม่นบอกครับ รัฐบาลไทยเฮาไหม
รัฐบาลไทยกันหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
อะย้ำตัวเลขรัฐบาลไทย
หกหนึ่งหนึ่ง
ครับให้น้องสายฟ้าจับให้อีกว่าสามตัว คือที่ให้จับเธอเดียว
ใกล้ใกล้มือจังให้เพิ่
จังมาเนาะ
เนาะ
นเบิ่งอีก
ครับเนาะ
ใกล้มือเลยเนาะสิบห้า
หกหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเลขล่างเนาะ
บ่
ครับ
ไอ้วันวันที่เท่าไหร่ก่อนสามสิบ
ค่ะ
จะขอสามตัวบนมานี้
เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ค่ะสิขอสามตัวบน
กะรออีกสามตัวบนเนี่ยก็คือบ่โดนดอก เดี๋ยวให้เพิ่นอารมณ์ดีๆพร้อมอย่าอันเร่งรัดเพิ่นหลายเฮาย้านเลขบ่เข้าเนาะ
จ้ะ ค่ะ เร่งรัด ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าอารมณ์เสียเพิ่นน่ะเพิ่นไปนอน
นะคะ จ้ะอะจะได้กะฝาก
คัน
FC ไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมกะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นน้องสายฟ้าจับโชคให้แล้วนะคะ
จ้า
ใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
ติดตาม
ยังไงขอบคุณแม่แดงมากนะคะพ่อสิงห์สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ